ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะมันหมิ่น
อ๋อ นอนมาเป็นเดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
อ๋อ
หงายก็หงายอยู่อย่างนี้นะ
อ๋อ
ตะแคงก็ตะแคงขยับไม่ได้
ครับ อ๋อ
รั่วหมด
ครับ
หมดเลยเนี่ย
อ๋อ เป็นมานานนี้ยังครับ
เกือบยี่บางมาตะก่อนเรื่อยๆพอน้ำแรงอัดอยู่ก็มันก็ไปเลย
อ่า
มารุ่นนี้ไม่เหลือเลยเนี่ย
อ่า
ได้บ้านก็พอแล้ว
อ๋อ อยากให้คนซ่อมบ้านให้
อยากให้เขาซ่อมบ้านให้ ไม้ค้ำ
อ่า อ่า
หลังคาไม่รู้จะวิงวอนใคร เมื่อคืนได้เลย
เออ ทำไมล่ะครับ
บอกอายุเยอะแล้วอ่ะ70แล้วอ่ะ
อ๋อ แล้วลูกหลานอยู่ไหนหมดครับ
ลูกหลานไม่มี
ไม่มีลูกหลานนะครับ
ไม่มีลูก คิดจะหนีหลายทีแล้ว
ไปหรือไงครับ
คิด
อ๋อ คิดยังไงครับ
ก็มันไม่มีหมดที่พึ่ง
แล้วทำยังไงบ้างป้าที่คิดนะครับ
ซื้อบินตินมาแล้วกะจะห่อตัวแล้วก็จะจุดไฟ
เออ อ๋อ ทำไมล่ะครับ
มันหมดหวังในชีวิตแล้วอ่ะ
ครับ โอ้
มัน ไม่อยากออกปากใครแล้ว
อ่า ได้คิดยังไงครับ
พอดีไปวัดมั่งอะไรบ้างวุสารพัด
อ๋อ อืมอืมอืม
มันไม่มีใครช่วยได้
ครับครับ
แต่ไม่เคยออกปากใคร
ครับ
ความสุขครับนะแล้วก็หลังๆมานี่ก็รู้สึกจะน้ำท่วมด้วยดงขุยอะจำ
อ่า
น้ำท่วม
วันที่ไม่ได้ครับ
ปีละหลายๆรอบครับ
อ่า
ปีละหลายรอบแล้วน้ำฝน
อืม
หลังคาก็
รั่ว
รั่ว
ขาด
นะครับ
ปวกกินฝาอีก
น่าสงสารมากครับก็เลยเก้าอี้ครับนะประมาณเกือบ1
เนี่ยโต๊ะนี่เนี่ย นั่นแหละ
เมตรอะ
นั่นแหละต้องขาวๆ
อ่าอ่า
ตัวแล้วน้ำมันราดก็จะเผาตัวตาย
อืมอืมอืม
ถ้าเผาตัวเองก็คนเดียวก็
บางทีคนลงมาง่ายไง
แต่แกก็โชคดีไป
มีห้องแถวติดด้วย
แกก็ไม่ทำแล้วครับ
ครับ
ก็มีคนใจบุญเยอะแยะมาช่วยกันคิด ครับก็
เอาไปซะแล้วก็สบายดีแล้ว
สบายแต่แช่มคนเดียวที่คนอื่นก็ลำบาก
อ่า
เดี๋ยวก็ลำบากด้วย
คิดได้แล้วคิดได้แล้วห้ามแล้วเราช่วยกันเยอะแล้วก็
ห้ามไปแล้วครับเขาไม่เอาละ
อ๋อ
ไม่เอา
โอเค
ครับครับ
พื้นแบบหลังคาซึ่งมันรั่วนะครับแล้วแกนอนที่เห็นเมื่อกี้ก็ที่แค่ศอกเดียวเขานอนพลิกตัวก็ไม่ได้
ครับครับ
เอาโต๊ะโรงเรียนมานอน
ยืมโต๊ะของโรงเรียนมานอนน้ำท่วมปีที่ผ่านมาก็นี่ระดับนี่ครับน้ำท่วม
อ๋อ ครับครับครับ
นะครับอยู่ไม่ได้แล้วครับแนวน้ำท่วมนี่รอยขาวๆเลยครับของโรงเรียนมา
ครับ อ๋อ
ยืมโต๊ะโรงเรียน มาปูนอนแล้วก็
อ่า
กระดาษแข็ง
นอนอยู่แค่นี้แหละครับ
ครับ
พื้นที่ในการนอนนะครับ
แล้วยุงไม่กัดเหรอครับ
หนัก
จุดยากันยุง เขาไม่เอา
ไม่เอา
70อะ พังแล้ว
อ๋ออยากจะวอนอะไรไหมครับ
วิงวอนอยากให้มีทางการมาช่วย
มาช่วย
ผู้ใจบุญที่มีเมตตาช่วย สร้างซ่อมบ้านให้บ้าง
นอน
มันขอมันแห้ง
จากบอกขอบคุณมาก
มันขาดไรญาติขาดมิตรไม่มีญาติพี่น้องทั้งไหนเหลือแต่มิตรที่แท้อยู่ช่วยเนี่ย
คือที่จริงสนิทกับแกมาก นะแกบริจาคร่างกายให้กับมนเรศวรด้วย นะคะแล้วก็บริจาคโลหิตมา108 ครั้ง เป็นคนดีพอสมควรนะแต่ก็ชีวิตลำบากไม่ยามเนี้ยคือไม่มีอาชีพอะไรนะครับพอมาเห็นนี่ ทำใจไม่ได้เหมือนกันไอ้ที่นอนตรงที่นอนเนี่ยค่ะ แล้วก็เลยวิ่งประสานกับทางผู้ใหญ่บ้านจริงๆผู้ใหญ่บ้านเขาขอไปแล้วค่ะขอพม.ในโครงการบ้านพอเพียงแต่ว่าขอมาแล้ว8 เดือน อนุมัติมาแล้วแต่มีปัญหาอะไรไม่ทราบก็พอดีได้ทางอาจารย์ชัยพงษ์ธัญญอุดมท่านก็เลยประสานโทรคุยก็ตอนนี้ก็เลยเงินโอนมาแล้วค่ะแต่ว่าได้แค่ 24,800 ซึ่งมันคิดว่าทำอะไรไม่ได้